เด้อพี่น้องนี่ หลายเติบอยู่ แกงใหญ่เติบเลยพี่น้องนะ
ล้างวันนี้
น้ำออก เอา จ้า สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันวันที่ 22 จ้ะพี่น้อง แม่นแน่นอนวันที่ 22 เนาะ เมษา 67 จ้ะ มาแกงอีหลอกให้พี่น้องเบิ่งนี่ ไปหาอีหลอกกับพ่อใหญ่พร แต่ว่ายายกรบ่ได้ลงคลิป ลงคลิปในช่องหนุ่มอินดี้เลยจ้ะ ไปหาอีหลอก มีแต่ลำงามๆ เลย เดี๋ยวยายกรสิปอกแล้วก็สิแกงให้พี่น้องเบิ่ง แกงง่ายๆ จ้ะอีหลอก แกงคือหน่อไม้เฮานี่ล่ะ แกงใส่กินโนนแฮงแซ่บพี่น้อง กินโนนยายกรไปหากะบ่มีขวย มื้อนั้นก็ยังเห็นขวยหลาย ไปหาหลายบ่มีบัดนี้ ที่หลายลำงามเลย ไปถอน เอาไปต้มซะก่อนเด้อนี่พี่น้อง ยังสิบ่คัน ในระหว่างที่เฮาปอกนี่บ่ต้องไปจุ่มน้ำเด้อพี่น้อง เอาไปจุ่ม เทิงจุ่มน้ำเทิงล้างเฮ็ดไปพร้อมนี่ มันสิคัน ไอ้ก่อนบ่ได้ใส่ถุงมือหยังเลยนี่ ปอกง่ายๆ จ้ะ แกงกินแลง เด้อพี่น้องนี่ หลายเติบอยู่ แกงใหญ่เติบเลยพี่น้องนะ
ล้างวันนี้
ล้างเรียบร้อย น้ำยังขาอยู่ เอา น้ำต้มอีหลอกนี่ต้องน้ำให้น้ำเดือดๆ เด้อพี่น้อง น้ำเดือดๆ จั่งเอาใส่ ยายกรสิบ่ใส่ส้มด้วยนี่ ต้มแบบบ่ใส่ส้มเด้อพี่น้องนี่ น้ำเดือดๆ จั่งถิ่มใส่นะ มันก็สิบ่เฮ็ดให้คัน ต้มน้ำบ่เดือดนี่คัน เทใส่เลย ต้มจัก 10 นาที 15 นาทีพุ้นล่ะ เอาพี่น้อง ได้ละ สีงามแฮง นี่น้ำออก เราก็สิเอาน้ำ น้ำออกก่อน โอ้ย จนเปื่อยเลยพี่น้องมัน ตัวใดมันอ่อนสิเปื่อย น้ำยานางฉันเตรียมไว้นะ เทใส่เลย เอาใส่ข้าวเบียร์พร้อมนี่ ตำข้าวเบียร์ใส่พร้อม กินโดนกันได้กำหนึ่ง <laughs> ได้ห้าหกตัว เฮาสิใส่ส่ำเฮามีเนาะจ้ะ บ่ไปซื้อนะพี่น้อง ถ้ามีไข่มดแดงเฮาก็เอาใส่ ยายกรบ่ไปซื้อนะ ยายกรสิแกงใส่น้ำยานางซื่อๆ แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง แซ่บหวานคือกัน เอาใส่ส่ำเฮามีเนาะจ้ะ ล้างเตา เติมถ่านก่อน แกงคือหน่อไม้แหละพี่น้อง มีไข่มดแดงก็เอาใส่ เติมถ่านใส่ก่อน มีไข่มดแดงมีกิโนน เอาใส่แฮ่งแซ่บ ถ้าบ่มีเฮาก็ไปหาขุดอยู่พี่น้อง หาขวยมันหายากเลย บ่ได้ ไปบ่ถึงหม่องมัน แล้วก็สิตำพริกใส่บัด เดี๋ยวตำพริกใส่กับมัน ตำพอหยาบๆ เอา ใส่น้ำปลาร้าก่อนบัด ใส่ไปเลยช้อนหนึ่งจ้ะพี่น้อง ให้นัวๆ เลย มาขั้นตอนสุดท้ายเลยพี่น้อง เอาผงนัวใส่ โอ้ย มีกินโนนใส่เนาะ กินโนนกับไข่มดแดงใส่แฮ่งสิแซ่บพี่น้องเอ้ย มันหอมมันเอาแล้วก็บ่อยากออกไปทางนอก เฮ็ดกับข้าวส่ำเฮามีล่ะพี่น้อง ส่ำมันมีวัตถุดิบเนี่ย บ่ต้องซื้อนะ ชิมก่อน แซ่บๆ ก็ได้ เดี๋ยวเติมไปนิดนึงก่อน อยากจางหน่อย ใส่น้ำปลาลงก่อนจักหน่อย อันนี้ก่อนก็สิเอาใส่ เอาผักอีตู่ใส่พี่น้องมัน ผักอีตู่ใส่หลายๆ เลย มีผักขาก็ใส่ได้เด้อพี่น้อง ผักขาบ่ปรุง เลยบ่ได้ใส่ ปรุงบ่ทัน นี่นะ รัวๆ เลยพี่น้องนะ แกงอีหลอก มันลำอ่อนอยากเปื่อย เอา มาตักใส่ถ้วยก่อนพี่น้อง รสชาตินี่ รสชาติหวานออกนิดเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติหวานอัน หวานธรรมชาติของอีหลอกนะพี่น้อง นิ่มๆ ปากเด้อจ้ะ สำหรับผู้เฒ่านี่ โอ้ย มักแฮงเลยนี่ อ่อนแข้วดี นี่ มีกินโนน เอาหกตัว นะ บ่คันเด้อพี่น้อง ต้มน้ำเดือดๆ นี่ล่ะ แต่ก่อนก็สิไปกินแลงเลยพี่น้อง แกงให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ แกงอีหลอก ไปหากะลงคลิปในช่องอีหนุ่มอินดี้เด้อพี่น้อง ไปกดไปเบิ่งไปติดตามในช่องหนุ่มอินดี้เด้อจ้ะ พญาพรละลง แต่ก่อนกะมาเอาอันอีหลอกมาแกงให้พี่น้องเบิ่งว่าอีหลอก พี่น้องก็บอกว่าอันแกงอีหลอกให้เบิ่งแหน่เนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนก็แกงให้เบิ่งได้เลยจ้ะพี่น้อง ไผมีกินโนนก็ใส่ได้ กินโนนมีจุจี มีไข่มดแดง ใส่ได้เบิดจ้ะพี่น้อง แฮงแซ่บ แต่ก่อนบ่มีเลย ก่อนก็สิใส่ส่ำมีเนาะจ้ะเนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง แต่ก่อนสิไปหากินแนวใดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อยู่บ้านจ้ะ ก็ไปหาอีหลอกกับพ่อใหญ่พรละคราวหนึ่งก็มาอยู่บ้านเฮ็ดอีหลอก แกงอีหลอกพี่น้องเบิ่ง เอา สวัสดีจ้า